ครับพี่น้องบัดดีครับผมบัดดีซี่ทุกท่านนะครับเด้อครับผมพอดี ร่างเขาก็ได้เสียงพี่น้องมาเบิ่งครับผมถ้าพี่น้องสนใจ ที่ซื้อไก่ไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะสนใจได้ร่างครับผม ตอนนี้ครับว่ากับ50ลำก็ขายไปแน่แล้วครับผม ครับสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับเด้อพี่น้องเป็นรางกลม7ขีดเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีสีน้ำเงินครับผมวันนี้ก็ขายไปหลายตัวแล้วครับสีน้ำเงิน สี ออกดำ ดำบักวาแล้วก็เป็นสี บอลเท่าหรือสีไทเทนะครับเป็นไทเทเนียมครับผมครับ ครับ ครับ สีดำครับผมเป็นราง7ขีดนะพี่น้องเด้อตัวนี้มันเป็นรางบอลนะพี่น้องเด้อครับผมเป็นรางแบบ ร่องปกติครับผมพี่น้อง รางแบบนี้ แกงบบุครับผมประมาณนี้ ครับสวมลูกปกติครับผมใช้ลูกได้ถึง5 มิลนะครับพี่น้อง รองรับได้ถึง5 มิลครับผมพี่น้องครับ ครับมันจะเป็นสีชาครับมีครับผมพี่น้อง สีชาครับมี รุ่นนี้หนัก7ขีดหนักพอดีพองามครับผมพี่น้องบ่หนักบ่เบาครับผม ครับ ฝั่งนี้จะเป็นรางเหลี่ยมครับผมพี่น้อง รางเหลี่ยมรถนี้จะได้ มา3 สีพี่น้องตัวนี้เป็นสีชาเด้อ รางเหลี่ยม7ขีดครับผมพี่น้องอยากแกะเพิ่ง คือออกยากแต่พอ ครับ ครับเป็นรางเหลี่ยมตัวนี้ครับพี่น้องเด้อเป็น ครับไม่ใช่รางบอลนะครับพี่น้องเป็นรางเหลี่ยมปกติ ร่องปกติร่องรับลูกหามินครับผมพี่น้องครับ สนใจกระทักเข้ามาครับผมพี่น้อง ครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินครับผมพี่น้อง สีน้ำเงิน ตัวนี้ มาแบบว่า มาจดลดน้ำหนักนะพี่น้องเด้อสำหรับผู้มากแบบทึบๆไปเนาะครับผมตัวนี้ เจาะซ่องปีกแต่ไม่ได้เจาะลดน้ำหนักตรงนี้นะพี่น้องเด้อ มันบ่หนักหรอกครับผม ตาม นี่ครับผมพอดีพอดี ครับ สีน้ำเงินครับผม ก็มีสีชา รางเหลี่ยมจะมีสีชากับสีน้ำเงินแล้วก็ ตัวนี้เป็นสีอลูมิเนียมสีซิ่งครับผมพี่น้องตัวนี้เจาะลายครับผม ตัวนี้เจาะลายครับผม ของปกติครับผมพี่น้อง รถนี้จะไม่มีรางบอนนะพี่น้องเด้อครับผมเป็นร่องรางเหลี่ยมปกติครับผม ร่องทั่วไปร่องปกติร่องสวมลูกปกติครับผมพี่น้องใช้ลูก4 มิล5 มิลแจ้งเข้ามาครับผมพี่น้องครับ ฝากพี่น้องซ้ำนี้แหละครับผมผู้ใดซื้อไก่ไปแล้วยังบ่ ทันได้รางอยากได้รางก็ทักเข้ามาครับผม เป็น ไอ้รางที่ใส่กับรุ่น ไก่รุ่นด้านข้างมีเบอร์โทรนะพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นไก่เซฟสแตนเลสไก่เซฟเหล็กครับผมสองอย่าง ที่ใส่ได้เป๊ะเลยครับผมตัวนี้ครับ เป็นไก่รุ่นที่มีเบอร์โทรด้านข้างนะพี่น้องเด้อ ครับผมไก่รูปปลาที่ใส่อีกรุ่นหนึงครับผม ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ